คุณแนท คุณจะไปไหนเนี่ย คุณทำไมแต่งตัวเซ็กซี่แบบเนี้ย
ฉันจะไปไหนมันก็เรื่องของฉัน ฉันจะแต่งตัวยังไงมันก็สิทธิ์ของฉัน พี่ไม่ต้องมายุ่ง
แนท แนท
กำนันทายสิคะว่าใครเอ่ย
อือหือ กลิ่นตัวหอมกระเทียมเจียวแบบนี้ยังจะมีใครอีกล่ะ ก็หนูแนทคนสวยไงจ๊ะ เห็นไหม กำนันทายไม่ผิดเลยจริงๆแหมหนูแนทเนี่ย มาแต่เช้าเลยนะวันนี้ ขอกำนันชื่นใจหน่อยสิ
ได้ค่ะ
มา ชื่นใจจังเลยหนูแนทจ๊ะ วันนี้กำนันอ่ะ มีของขวัญมาให้หนูด้วยนะเห็นไหม นาฬิกาเรือนหนึ่ง แล้วก็ กระเป๋ายี่ห้อดัง หนูชอบไหมจ๊ะ
ชอบมากเลยค่ะ
รอบนี้ กำนันได้กำไรมาน้อย <sighs> ถ้ามีเงินลงทุนมากกว่านี้นะ คงจะได้กำไรเยอะกว่านี้ จะได้มีเงินอะ ไปซื้อรถเบนซ์ให้หนูไง
อืมงั้นเอาอย่างนี้ไหมคะเดี๋ยวหนูจะไปหย่ากับสามีถ้าแบ่งทรัพย์สินกันอะหนูคงจะได้ไม่น้อยหนูจะเอามาช่วยกำนันไงคะ
อืม มันจะดีเหรอ
ดีสิคะ
อ๋อ หนูแนทเนี่ยน่ารักที่สุดเลย
พี่ต่อ เราหย่ากันเถอะ
เออ แนท ไม่อยากคุณ ผมทำอะไรผิดอ่ะ คุณอย่าหย่ากับผมเลยนะ ผมไม่อยากให้ลูก โตมาแล้วไม่มีแม่คุณ
ที่ฉันมาหาคุณที่เนี่ยเพราะฉันต้องการที่จะหย่า ถ้าพี่จะยอมหรือไม่ยอมยังไงพี่ก็ต้องหย่า
แนท แนท แนท
คุณทนายคะ พอจะมีวิธีไหนไหมคะ ที่ทำให้ฉันหย่ากับสามีได้เร็วที่สุด และแบ่งสินสมรสกันคนละครึ่งอะค่ะ
คุณมีความสัมพันธ์ในเชิงชู้สาว แล้วคุณอยากได้สินสมรสครึ่งหนึ่งของเขา งั้นมันก็ต้องบังคับกันแล้วล่ะค่ะ แต่ สิทธิการเลี้ยงดูบุตรยังเป็นของคุณอยู่นะคะ
ฉันไม่ได้อยากเลี้ยงลูก ฉันแค่ต้องการหย่ากับเขา และแบ่งสินสมรสกันคนละครึ่งแค่นั้นเอง
งั้นเอาอย่างนี้ไหมคะ คุณเอาความรักและความใจอ่อนของเขาที่มีต่อลูก บังคับให้เขาหย่ากับคุณสิคะ งั้นฉันขอตัวก่อนนะคะ ฉันเป็นทนายของคุณแนทนะคะ คุณแนทต้องการหย่ากับคุณ คุณพอจะทราบใช่ไหมคะ แต่ว่ากฎหมาย สิทธิการเลี้ยงดูบุตรต้องเป็นของฝ่ายหญิงนะคะ คุณพอจะทราบใช่ไหมคะ ถ้าคุณต้องการเลี้ยงดูบุตร คุณก็ต้องหย่ากับเขาก่อน จากนั้นคุณก็หาสินสมรสครึ่งหนึ่งไปให้เขา แล้วสิทธิการเลี้ยงดูบุตรจะเป็นของคุณค่ะ เมื่อกี้ฉันพูดในฐานะนักกฎหมายนะคะ ตอนนี้ฉันจะพูดในฐานะผู้หญิงคนหนึ่ง คุณก็รู้ว่าภรรยาของคุณเป็นคนยังไง ถ้าเกิดว่าคุณเอาลูกคุณไปให้ภรรยาของคุณเลี้ยง เขาจะเลี้ยงดูลูกคุณดีหรือเปล่า คุณลองคิดดูนะคะ
งั้น ผมตกลงครับ ผมจะเซ็นใบหย่ากับเขา
ค่ะ งั้นฉันขอตัวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
คุณคุยกับสามีฉันแล้วใช่ไหมคะ เขาว่ายังไงบ้างคะ
เขายินยอมที่จะเซ็นใบหย่าให้คุณแล้วค่ะ
ฉันว่าแล้วว่าเขาต้องติดกับดัก แล้วทรัพย์สินที่ฉันจะได้รับมีอะไรบ้างเหรอคะ
ทรัพย์สินที่คุณจะได้รับ ที่ดิน2ไร่ เงินสด 500,000 บาทค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
ด้วยความยินดีค่ะ
กำนันขาในที่สุดเขาก็ยอมหย่ากับฉันแล้วนะคะ วันพรุ่งนี้ฉันจะไปรับทรัพย์สิน เราจะได้มีเงินลงทุนกันไงคะ
แหมหนูแน่เนี่ยน่ารักที่สุดเลยนะ
คุณสองคนได้หย่ากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ งั้นฉันขอตัวกันนะคะ
ค่ะ
ส่วนนี่ใบสมรสมันไม่มีค่าอีกต่อไปแล้ว
กำนันขา นี่เป็นเงินสด500,000ที่ดิน2ไร่ ราคาประมาณ2 ล้านบาทเลยนะคะ กำนันเอาไปลงทุนได้เลยนะคะ
โอ้โห ขอบใจมากนะหนูแนท พี่รับรองเลย ว่าไม่เกินเดือนหนึ่ง พี่จะเอากำไรเนี่ยมาคืนให้หนูแนทเป็น2 เท่าเลยนะ หลังจากนั้น พี่จะขอหนูแต่งงาน หนูจะตกลงไหม
ตกลงค่ะ
งั้นเรามาฉลองกันหน่อยนะ มาดื่มฉลองกันหน่อย ขอพี่รับโทรศัพท์หน่อยนะ ฮัลโหลครับ อ๋อครับ ครับครับครับ ครับ ที่รัก อีก2 วัน เราจะมีลูกค้ามาซื้อสินค้าของเราทั้งหมดเลยนะเราจะรวยกันแล้ว
จริงเหรอคะ คุณเนี่ยเก่งที่สุดเลยค่ะ
ก็เพราะมีหนูแนทไงมีข้างกายพี่พี่ก็เลยโชคดีนะขอพี่ก่อนหน่อยแล้ว
ค่ะ
เฮ้ย จะขนของไปไหนอะ
อ๋อที่รักไม่มีอะไรหรอกคือว่า ผมจะออกไปทำธุระข้างนอกสัก2-3 วันน่ะ หลังจากที่ผมกลับมาแล้วผมจะพาคุณไปจองรถเบนซ์ แล้วเราจองตั๋วเครื่องบินไปเที่ยวดูไบกันนะ
จริงเหรอคะ งั้นเราก็ถ่ายพรีเวดดิ้งที่ดูไบด้วยเลยนะคะ
จ้ะได้เลยจ้ะ
ของนี่ยกไปไหนครับ
เออมึงไปก่อนเดี๋ยวกูตามไป ไปนะจ๊ะ
เฮ้ย นี่พวกคุณเป็นใครอ่ะ เข้ามาในบ้านฉันได้ยังไง
คุณต่างหากเป็นใครนี่เป็นบ้านผม
นี่มันเป็นบ้านของสามีฉันนะ กำนันอาดามอ่ะ คุณรู้จักปะ
อาดัมอ๋อ อาดัมเป็นคนสวนอ่ะผมจ้างมาเฝ้าบ้านเฉยๆผมว่าคุณน่าโดนหลอกอะนะ
นี่ฉันโดนหลอกเหรอ แล้วเงินของฉันล่ะ
คุณคะ ฉันว่าคุณน่าจะโดนหลอกแล้วจริงๆแหละค่ะ คุณรีบไปแจ้งความเถอะค่ะ